สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปปลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับ สำหรับลาวพัฒนารอบที่แล้วมาแต่ตัวรอง หก นะครับ ต้องขออภัย ถ้าน้องชุดวินไม่มี เสียดายครับ ชุดวินไม่มี หก ไม่ไม่มี เจ็ด ถ้ามี เจ็ด นี่นะฮะนาก้าอะไรพูดถึงนะ เออ เสียดายครับ เสียดาย ก็เด่น หนึ่งมาเร็วไปหน่อยครับ หนึ่งมาเป็นลาวพัฒนา หก ตัวครับ มาเร็วไปหน่อยต้องขออภัยครับ ก็ลุ้นกันต่อเนาะ ลุ้นกันต่อแล้วกัน ก็ผมก็ยังไงผมก็วางเป็นแนวทางต่อนะครับ สำหรับรอบที่แล้ว เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ด ครับ ประหยัดตัวเลขมากนะครับ หกเจ็ดเก้าเก้าหกเจ็ด วันนี้เด่นสุดที่จับได้ เด่นสุดสี่รองแปด แปดกับสี่ สี่กับแปดเนี่ยผมว่าน่าจะมีน่าจะมาครับ แต่จะมาคู่กันหรือแยกกันบนล่างนี่อีกเรื่องนึง เด่นสุดสี่ แปด แปด สี่ เดี๋ยวผมขอเลือกแล้วว่าตัวรูดแล้วผมจะเอาอะไรเนาะ ก็ สี่ สี่ครับ สี่นะ สี่ เด่นสุดสี่รองแปดครับ ถ้ากรณีไม่ชอบสี่ท่านอาจจะเล่นแปดนะ แต่ส่วนตัวผมชอบสี่มากกว่าแปดนิดนึงครับ โอเคครับ เนาะวิ่งบนรูล่างสี่ครับ ชุดเต็มครับ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด ครับ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด ชุดเต็ม เว้นได้สิบหางนะครับ เหมาะสำหรับคนชอบเจาะไม่ชอบรูดนะครับ จะนำไปเล่นลาวพัฒนา หก ตัวหรือลาวพัฒนา สี่ ตัว แต่ส่วนมากผมเห็นเล่นลาวพัฒนา สี่ ตัวกันเยอะเนาะ แต่สุดแท้แล้วแต่ท่านครับ ก็ชุดวินเหมือนเดิมครับ ชุดวินผมจะตัดให้เหลือเลขที่ผมชอบ หก หางครับ แล้วก็ สาม หางที่ผมชอบมากตามลำดับครับ หนึ่งหก สี่หก หนึ่งหก สี่หก เจ็ดสี่ สี่แปด หกแปด ขอไป ขอไปครับ เจ็ดแปด มาแปดเข้าไปครับ สามตัวก็แปดหนึ่งหก แปดสี่หก แปดเจ็ดสี่ แปดแปดสี่ แปดสี่สี่ แปดหกแปด แปดหกหก แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเจ็ด สามคู่ที่ไอ้สามหางที่ผมชอบนะครับ สามหางที่ผมชอบมากก็จะมี สี่หกหกสี่ แปดสี่สี่แปด แปดหกหกแปด นะครับ ใครจะมารวมร่างกันก็เน้นคือ สี่แปดหก ระวัง สี่แปดเก้า นะ สี่แปดหก สี่แปดเก้า ตัวเดียวกัน ครับ ได้ประมาณนี้ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นี้ครับ สองทุ่มเกือบครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็ขอให้ร่ำรวย ขอให้สมหวังกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ